วัดโบราณในนคร Kyoto ประเทศญี่ปุ่นแห่งนี้ เป็นที่เลื่องลือในความสวยงามของมอสและใบเมเปิลในฤดูใบไม้ร่วง เคียงคู่กับสระน้ำที่เรียบสงบ และสวนที่ประดับประดาอย่างสวยงามแห่งนี้ สัตว์หลายชนิดใช้สวนเอเดนจำลองแห่งนี้เป็นบ้านของพวกมัน นคร Kyoto ตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่ม ล้อมรอบด้วยภูเขาน้อยใหญ่ และเพลิดเพลินไปกับภูมิอากาศอบอุ่น คล้ายกับในยุโรปส่วนใหญ่ ยอดเขา 36 แห่ง เป็นปราการล้อมรอบเมืองที่ใหญ่อันดับ 7 ของประเทศแห่งนี้ ที่ตีนเขาเหล่านี้มีวัดอยู่มากมาย ล้อมรอบด้วยป่า ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลานาน จึงได้รับการปกปักรักษาเอาไว้ หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในบริเวณนี้ คือวัดโบราณโฮเนนอิน ส่วนท้ายสุดของบริเวณวัดคือสวนโฮโจ ตั้งแต่สมัยที่เจ้าอาวาสโฮเนนตั้งกระท่อมขึ้นที่นี่เมื่อกว่า 800 ปีที่แล้ว น้ำพุธรรมชาติยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง แหล่งน้ำจืดแห่งนี้เป็นหัวใจของวัด และได้ค้ำจุนชีวิตมากมายมาหลายศตวรรษ ต้นมุกุอายุ 300 ปีต้นนี้ เริ่มผลิใบใหม่ ต้นไม้นี้เป็นบ้านของนกเค้าเหยี่ยวสีน้ำตาล ซึ่งอพยพมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเลี้ยงลูกอ่อนของมันที่นี่ในแต่ละปี การมาถึงของนกเค้าเหยี่ยวเป็นสิ่งบ่งชี้ที่ชัดเจนว่า ฤดูหนาวสิ้นสุดลงแล้ว และเสียงของฤดูใบไม้ผลิจะเต็มท้องฟ้าในอีกไม่ช้า สัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางก้อนหินเหล่านี้ คือกบทาโกะสีน้ำตาลตัวผู้ มันกำลังเรียกหาตัวเมีย โดยปกติมันอาศัยอยู่ในป่าหรือใกล้กับแม่น้ำ แต่ในฤดูใบไม้ผลิมันจะมาเยี่ยมสวนแห่งนี้เป็นช่วงสั้นๆ เพื่อหาคู่ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้มักจะป่าวประกาศการมาถึงของฤดูกาลใหม่อยู่เสมอ ยิ่งอากาศอุ่นขึ้นมากเท่าไหร่ เสียงก็จะหลากหลายมากขึ้นเท่านั้น และแล้วตัวเมียปรากฏตัว ตัวเมียจะมาที่สระน้ำเฉพาะในวันที่มันพร้อมวางไข่ ซึ่งเป็นเวลาไม่นานนักก่อนที่จะพบคู่ของมัน กบต้นไม้เขียวตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้เกือบ2 เท่า เมื่อการส่งสัญญาณหาคู่จบลง ตัวผู้ก็นั่งลงบนหลังของตัวเมีย แล้วสอดขาหน้าเข้าไปใต้แขนคู่ของมันจนแน่น มันจะอยู่ในท่านี้จนกว่าตัวเมียจะวางไข่ ตัวเมียเข้าไปในสระเพื่อดูดน้ำ เพื่อที่พวกมันจะสามารถสร้างฟองที่จำเป็นต่อการวางไข่ ตัวเมียค้นหาแหล่งที่จะสามารถวางไข่ โดยมีตัวผู้อยู่บนหลัง แหล่งที่เหมาะสมคือกอหญ้าที่อยู่ริมสระน้ำ หรือกิ่งไม้ที่ห้อยลงมาอยู่เหนือสระ ตัวเมียเริ่มผลิตฟองโดยการผสมน้ำปัสสาวะกับเมือกอย่างช้าๆ ด้วยขาหลังของมัน เมื่อกระบวนการนี้เริ่มขึ้น ตัวผู้ตัวอื่นซึ่งแอบสังเกตการคู่ที่กำลังผสมพันธุ์อยู่ หลังจากวางไข่ ฟองที่ห่อหุ้มก็ค่อยๆแห้งลง ในช่วงเวลานี้ของปี งูลายญี่ปุ่นและงูกินหนูเป็นผู้มาเยี่ยมเยือนสวนแห่งนี้เป็นประจำ เพราะมีเหยื่อจำนวนมาก กบต้นไม้เขียวที่อยู่ระหว่างภารกิจผสมพันธุ์ จึงเลี่ยงไม่พ้นที่จะเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับงูที่เรียวยาวเหล่านี้ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ในฤดูใบไม้ผลิ ต้นก่อที่อยู่ด้านหลังวัดผลิดอกขนาดเล็ก ซึ่งช่วยเพิ่มสีสันให้กับสีเขียวในบริเวณนี้ ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มขนาดกลางเหล่านี้ ให้ผลนัดในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับสัตว์จำนวนมาก รูในใบไม้ที่ถูกกินไปบางส่วน แสดงว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ วัตถุขนาดเล็กที่ตกอยู่ ยืนยันว่าเป็นสัตว์ชนิดนี้ โพรงในต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนี้อาจเป็นทางเข้าสู่บ้านของมัน กระรอกตัวนี้ใช้เวลาทั้งชีวิตบนต้นไม้ โดยแทบไม่ได้ย่างเท้าลงบนพื้นดิน มันอยู่ในรังตลอดทั้งวัน และออกหากินในเวลากลางคืน แต่นี่ไม่ใช่กระรอกทั่วไป มันมีกลเม็ดที่น่าสนใจอยู่ใต้แขน มันบินได้ กระรอกบินยักษ์ญี่ปุ่นเป็นสมาชิกในวงกระรอก หางที่มีขนฟูยาวมีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของลำตัวที่ยาว 80 เซนติเมตร แหล่งอาหารหลักของมันได้แก่ผลเชอรี่ ดอกคาเมเลีย รวมถึงใบไม้สดและผลนัท เมื่อกินเต็มอิ่มแล้ว ตัวเมียตัวนี้ก็กระโจนออกสู่อากาศ กระรอกบินยักษ์ญี่ปุ่นในป่าของวัดโฮเนนอิน นับได้มากกว่า 10 ตัว ถึงแม้โดยหลักการมันไม่ใช่นักบินที่แท้จริงเหมือนกับนกและแมลง แต่ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่น่าสนใจเหล่านี้ คือความสามารถในการร่อนของมัน หลังจากที่กระโจนออกไป มันก็กางแขนออกพร้อมแผ่แผ่นหนังที่ดูคล้ายปีกขนาดใหญ่ หางที่ยาวทำหน้าที่คล้ายหางเสือ และช่วยให้มันทรงตัวในขณะที่อยู่กลางอากาศ มันสามารถร่อนไปได้ทั่วป่า จากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง ด้วยความเร็วถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อใกล้รุ่งเช้า กระรอกบินตัวเมียก็กลับสู่บ้านที่มีไว้อาศัยยามกลางวัน เวลานี้เป็นปลายเดือนพฤษภาคม ที่วัดเสียงสวดมนต์วัดเช้าดังไปทั่ว
往生極楽のためには南無阿弥陀仏と申して疑いなく往生。
ช่วงเวลานี้ของปีอาจได้ยินเสียงกระรอกยักษ์ในช่วงเวลากลางวันด้วย ฤดูผสมพันธุ์ของพวกมันได้เริ่มขึ้นแล้ว กระรอกยักษ์ผสมพันธุ์ปีละ2 ครั้งในเดือนพฤษภาคมและธันวาคม กระรอกตัวเมียนี้ดูจะสนใจเสียงของตัวผู้ที่แข่งกันหาคู่ เมื่อถึงกลางคืนกระรอกตัวผู้ก็เข้ามาใกล้รังของตัวเมีย แต่มันไม่ใช่เพียงตัวเดียว ตัวผู้ที่มาก่อนเริ่มต่อสู้กับคู่แข่ง ส่วนตัวเมียรอผู้ชนะและว่าที่คู่ของมัน เป็นเวลาไม่นานนักก่อนที่ผู้ชนะจะเข้ามาทวงรางวัล เมื่อตัวเมียปีนขึ้นต้นไม้กระรอกตัวผู้ที่ชนะก็ตามไป การผสมพันธุ์เกิดขึ้นใกล้กับรัง เมื่อการพบปะกันช่วงสั้นๆสิ้นสุดลง ตัวเมียก็กลับสู่โพรง หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ลูกของมันก็จะเกิดในฤดูใบไม้ร่วง ไม่ได้มีเพียงแค่เห็ดและมอสที่กำลังรอการมาถึงของฝน ไข่กบต้นไม้เขียวเหล่านี้ถูกวางมาแล้ว10 วัน ภายในฟองที่ห่อหุ้มไว้นี้ ชีวิตเล็กๆได้ฟักออกจากไข่ และกระตือรือร้นที่จะออกมาข้างนอก ตอนนี้ฝนได้หยุดลงแล้ว ลูกออสเขย่าตัวเพื่อพยายามปลดปล่อยตัวเองออกจากฟอง ลูกออสลงสู่สระน้ำตัวแล้วตัวเล่า ตัวนิ้วท้องแดงที่หิวกระหาย รอคอยอยู่เบื้องล่างอย่างใจเย็น หวังที่จะจับอาหารตัวจิ๋ว ลูกอ๊อดเหล่านี้จำเป็นต้องต่อสู้ดิ้นรนกับอันตราย จนกว่าจะถึงปลายฤดูร้อน ซึ่งเป็นเวลาที่พวกมันจะสามารถออกจากสระน้ำในฐานะกบตัวเต็มวัยในที่สุด แต่บางชนิดไม่แม้แต่ที่จะสามารถลงไปถึงสระน้ำ ไข่เหล่านี้แห้งเกินไปภายใต้แสงแดดที่แผดเผา ปีนี้ Kyoto มีวันที่แดดจัดจำนวนมากกว่าปกติ ผลกระทบต่อสมดุลที่บอบบางของธรรมชาติมักจะรุนแรงเสมอ มอสในสวนเริ่มแห้งเหี่ยวลงเช่นกัน หากปราศจากน้ำ มันจะหดตัวและเข้าสู่สภาวะหยุดการเจริญเติบโตชั่วคราว คงอยู่เช่นนั้นจนกว่าฝนจะทำให้มันชุ่มชื้นขึ้นอีกครั้ง ในวัดสวน ลูกอ๊อดกำลังแสดงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้หางสั้นของพวกมันจะยังคงอยู่ แต่ปากของมันกว้างมากขึ้น และแสดงลักษณะคล้ายกบมากขึ้น บางตัวที่พัฒนาเร็วกว่าได้ออกจากสระน้ำไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนต้นเมเปิ้ลเช่นกัน ที่ซึ่งกบต้นไม้เขียววางไข่เอาไว้ จักจั่นราตรีเริ่มปรากฏขึ้น มันเป็นสัตว์ชนิดแรกที่เริ่มส่งเสียงหึ่งหึ่งภายในพื้นที่วัด ใยแมงมุมนับไม่ถ้วนถูกชักใยอยู่รอบสระน้ำ แมงมุมใยกลมตัวนี้ยาวประมาณ 5 เซนติเมตร ในช่วงเวลานี้ของปี แมงมุมจะชักใยกระจายเหนือต้นหญ้าที่อยู่รอบสระ รอการขึ้นมาของแมลงปอเข็ม เส้นใยเส้นหนึ่งที่ยึดระหว่างต้นไม้สองต้น เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าแมงมุมกำลังเริ่มทอเส้นใย เส้นใยดักจับที่บางทำให้ใยแมงมุมเสร็จสมบูรณ์ จนเสร็จ การใช้เส้นใยชนิดต่างๆและสารยึดติดพิเศษ แสดงให้เห็นถึงฝีมืออันเหลือเชื่อของแมงมุม เหยื่อตัวแรกของมันติดกับ แมงมุมมีสายตาที่แย่ มันจึงหาตำแหน่งที่แน่นอนของเป้าหมาย โดยการตรวจจับการสั่นสะเทือน ก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้าไป มันใช้เส้นใยห่อหุ้มพันรอบอาหารของมัน ก่อนที่จะแบกไปกินตรงกลางของใยแมงมุม เส้นใยพิเศษนี้นุ่มมาก คล้ายกับเส้นใยที่ตัวเมียใช้ม้วนรอบถุงบรรจุไข่ของมัน เหยื่อที่ถูกจับทั้งหมดเคลื่อนไหวไม่ได้ และถูกห่อหุ้มไว้เป็นเสบียงอาหารสำหรับกินในภายหลัง เมื่อยามเช้าใกล้เข้ามา แมงมุมใยกลมตัวนี้ก็เลิกใช้ใยของมัน เส้นใยดักจับที่เหนียวจะแห้งไปในไม่ช้า ดังนั้นเช้าแต่ละวัน โครงสร้างนี้จะถูกแยกส่วนและกินเข้าไป เส้นใยนี้เป็นแหล่งของโปรตีนที่มีประโยชน์ ซึ่งช่วยให้แมงมุมสามารถผลิตเส้นใยใหม่ในวันต่อไป เส้นใยยึดเหนี่ยวเริ่มแรกถูกทิ้งไว้ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งจะใช้เป็นฐานสำหรับใยแมงมุมใหม่ในคืนนี้ กิ่งไม้ก็มีร่องรอยว่าถูกตัดเช่นกัน มีสัตว์เพียงชนิดเดียวที่ทำเช่นนี้ ตัวด้วง ด้วงลูกโอ๊กมีขนาดลำตัวเพียงไม่เกิน2 เซนติเมตร มันเจาะรูที่ส่วนบนของลูกโอ๊กโดยใช้ปากที่ยาวของมัน ซึ่งยาว1 ใน 3ของความยาวลำตัว เมื่อเจาะรูเสร็จแล้ว มันก็วางไข่1ฟองไว้ภายใน นกติ๊ดชนิดต่างๆ ไม่ได้รับผลกระทบจากสารพิษแต่อย่างใด แต่สาเหตุที่นกชนิดนี้มีภูมิคุ้มกันต่อพิษยังไม่ทราบแน่ชัด นกชนิดนี้มีนิสัยที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง มันเก็บซ่อนเมล็ดพืชไว้เป็นเสบียงสำหรับฤดูหนาว นกตัวนี้แกะเมล็ดภายในออกอย่างชำนาญด้วยจะงอยของมันเพื่อจะนำไปฝัง เมื่ออาหารขาดแคลน มันจะขุดเสบียงที่เคยซ่อนไว้เหล่านี้ออกมา กระนั้นไม่ใช่ทุกเมล็ดที่มันจะหาพบ เมล็ดกำยานจำนวนมากงอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อนต้นใหม่ในฤดูใบไม้ผลิครั้งต่อไปแทน ภายในพื้นที่วัดมีนักล่าที่ลึกลับอาศัยอยู่ในดิน นักล่าชนิดนี้กระโจนเข้าใส่เหยื่อตัวใดก็ตามที่บังเอิญผ่านรังของมัน แมลงกำลังเข้ามาใกล้อันตราย นี่เป็นการจับที่เร็วอย่างเหลือเชื่อ แมงมุมประตูกลตัวนี้ตรวจจับการสั่นสะเทือนที่เกิดจากแมลงที่กำลังเคลื่อนที่ เพื่อเป็นสัญญาณในการกระโจนออกมาและจับเหยื่อของมัน อาหารที่เหลือถูกโยนออกไปข้างนอก แม้จะใช้เทคนิคการอำพรางและการซุ่มโจมตี แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ ในการสร้างฝาประตูกล แมงมุมใช้วัสดุที่มีอยู่รอบรังของมัน ขั้นแรกมันสร้างฐานโดยการทำให้ดินและมอสโดยรอบราบเรียบ จากนั้นมันทำให้ตัวเองกลับหัว และชักใยให้ฐานฝาประตูแข็งแรงขึ้น เมื่อเสร็จแล้ว รังดูกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม บางรังปิดบังเป็นอย่างดีจนยากที่จะสังเกต ในช่วงอายุ 2-3 ปี แมงมุมประตูกลเพศผู้ตัวโตเต็มวัยออกจากรังเพื่อค้นหาคู่เพศเมีย ตอนนี้เป็นเดือนตุลาคม และการเปลี่ยนสีของใบไม้แสดงถึงการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ร่วง ท่ามกลางใบไม้ที่ร่วงลงมา เศษซากศพของกระรอกบินกระจายอยู่รอบๆ สัตว์ที่บินสูงเหล่านี้ก็มีนักล่าเช่นพังพรและนกเค้าแมว ซากกระรอกอยู่ใกล้กับรังของตัวเมียที่พบในฤดูใบไม้ผลิ โอกาสที่จะพบมันอีกครั้งหนึ่ง อย่าว่าแต่ลูกของมันเลย ดูท่าไม่ดีนัก ต่อมาในเย็นวันนั้น สัตว์บางตัวตัดสินใจที่จะปรากฏตัว มันคือตัวเมียตัวเดิม มันดูระมัดระวังตัวอย่างมาก ในที่สุดมันออกจากรัง และมุ่งหน้าขึ้นต้นไม้ แต่ไม่มีวี่แววลูกของมัน ทันใดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากภายในรัง ตอนนี้เป็นเดือนธันวาคม ภูมิทัศน์รอบป่าของวัดเริ่มเด่นไปด้วยต้นไม้ใบโกรน กบต้นไม้เขียวเตรียมตัวจำศีลใต้ขอนไม้ นอกเหนือจากการหาคู่แล้ว โดยปกติกบต้นไม้เขียวจะอยู่บนกิ่งไม้เหนือพื้นดิน แต่เมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามา มันเลือกที่จะซ่อนตัวใต้ใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นป่า มีเพียงลมหนาวและเสียงกระทบกันของน้ำพุไม้ไผ่ที่ทำลายความเงียบ ความสงบเงียบของสวนแสดงว่าไม่มีสัญญาณของสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามปกติ แม้แต่ตัวกระแทจิ๋วยังหลบลี้อยู่ภายในอาคารได้สร้างสวนแห่งเอก